ครับ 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 ไปด้านหน้าครับ ครับนะฮะแค่นี้ มันซอยเขาบ่มีอะครับ มันเป็นที่นะครับ เป็นตั้งในสาธารณประโยชน์แต่ของ ครับ ในซอยหมู่บ้านก็บ่มีเลยครับ ครับผม เนี่ยมันจะเป็นถนนสาธารณประโยชน์ที่ไหนครับ ฝนตกเนี่ยครับ ครับ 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 แล้วทีนี้มันเข้าไปฟังเขา มันเยอะอยู่นะครับ แต่ที่นี่ไปเขาเป็นครับ ยังบ้านเมนไหนจะชัดนะครับ ฟังพูดนะครับ ข้ามไปบ้านเด่นนะครับ ครับ อยู่แต่นอกครับ มีแต่ว่ามาเจ็ดครับ อ๋อ ก็ฟังนะ บ้านเด่นกับบ้านเด่นครับ อยู่ในเขตเขาอะครับผม ได้ไป แค่มือกว่าก็ได้สองชั้น สองชั้นจาก
ให้
เปิ้นว่า
เวลาเคลื่อนไหวกล้อง
ไอ้พระพรหมเปิ้นล่มไปนะราคาพระพรหมยังเกินกว่าที่มืออบตพอใจก็ได้ส่วน
ช้าๆ ก็ภาพมันจะไว ตอนนี้มันถ่ายอยู่
ยาวอ่ะ
ใช่
เออพอเอาจุ๊บแป้งทอดกัน เออนี่ก็จะมาบิ้วแล้วนี่ไปซื้อ2.7 ล้านแล้วเดี๋ยวจะบิ้วแผ่นเส้น2 ล้านปลาย ของ น้องอะไรนะชื่ออะไรนะ อย่างน้องชื่อเนี่ย
ใช่มาซื้อต่อของเสื้อขาวครับเสื้อขาวนั่น
ของสุวรรณีที่ขาย
ใช่ครับผมแต่ปัจจุบันใหม่เข้ามาแล้วครับ
ไม่แม่ละหมักเขามีเยอะเลย
น้ำหมักครับ มีครับน้ำหมักครับ
โอ้เป็นแค่หามาเพิ่งกินแล้ว
วันนั้น อาจารย์ก็เข้ามาดู อาจารย์
เป็นล่างห้องน้ำล่างอย่างนี้นะ
น้ำหมัก ครับ
ก็ไหนเห็นล่างตา
ครับ
ไม่กล้าไม่กล้า
ไม่แล้วในหมู่บ้านเรามามีส่วนร่วมอะไรกับน้ำหมักตัวนี้บ้างเอาเศษอาหารมาหมัก
เขา เขาเอา
ไม่ในหมู่บ้านเรา
ผลไม้เอาหนักเอาอาหารเศษอาหารอะไรมาหมักเขาทำปุ๋ย
ครับ ครับ ครับ
เขาก็แจกเหรอ
เขาก็แจกแล้วครับแจกให้ลูกบ้านเราให้อะไรครับวันนั้นครับเขาก็ให้ครับผม
น้อง นั่นน่ะน้องคุณนิตาก็แจก
ครับ
เป็นผู้จัดการนี่ธนาคารอะไรเนาะ
ครับ
ประกันเขาประกัน
ให้ประกันครับนะ
แก้วแก้วกินสั่ง
ครับ
เติม
น้ำกระเชงนะ
ไม่ใช่สูงของไม่ใช่สูงของใครแม่นหมดอ่ะ เวลามาแกจะเอา
แกจะมาวันนั้นประหลวงมาใจวันนั้นครับก็มาไปประชุม
ไปล้างถ้วยหนาน้อย ล้างถ้วยล้างห้องน้ำ
ครับ
อาบน้ำให้หมา
ครับ
เอ้าเขาเป็นผู้จัดการอยู่นอกคนนั้นเลยมันเป็นนายดาบตำรวจ
ครับ
วันนี้ก็มีลูกน้องอยู่บ้านถ้าเป็นเสาร์ที่ไปเจอ
ตัว
รู้
ตัวนี้ก็ดี
มันบอกมันเป็นยาบอก
อันยา
มันเอาจุบพอเอาจุบแป้งทอดกินสักอาทิตย์ตั้ง
กับน้ำพริกได้แหละ
เจ้า
มันชื่ออย่างก็
ล็อกปีบล็อกปีบ
ดอกปี
ปีบปีบ
ดอก
เปาล็อกปีบ
อ๋อดอกปี
ถ้าเมียจะอีหนังงูเห่าหน้าตาย
แดงเนาะ
เออ